สวัสดีครับวันนี้มาแกะกล่องนะครับ เค ที เอส หนึ่งหนึ่งเก้า นะครับให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมกันนะครับว่าด้านในเป็นยังไงนะฮะตัวนี้เป็นสินค้าใหม่ล่าสุดนะครับเพิ่งมาเมื่อวานนี้เอง ครับเดี๋ยวมาดูด้านในกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเปิดมาจะเจอโฟม <laughs> นะครับก็ยกขึ้นมาเลยครับ คือ ตัวใหญ่มากนะครับตัวนี้ นะในกล่องก็จะมีนะครับ ไมโครโฟนนะฮะให้หนึ่งตัว สายชาร์จไมโคร ยู เอส บี หนึ่งเส้นนะครับตัวนี้พร้อมรีโมทนะฮะมีรีโมท control ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาลองทดสอบพลังเสียงนะครับของเจ้าลำโพงนะครับ เค ที เอส หนึ่งหนึ่งเก้า ให้ลูกค้าได้ฟังดูนะครับก็ขนาดดอกเขาแปดนิ้วนะครับตัวนี้ แล้วก็กำลังขับอยู่ที่ สามสิบ วัตต์คูณสองนะครับอ่า แล้วก็ไฟชาร์จ ห้า โวลต์นะครับ อ่า แบตเตอรี่ สามพัน มิลลิแอมป์นะฮะเดี๋ยวจะมาลองฟังพลังเสียงของเขาดูนะครับว่า เสียงจะดังแค่ไหนนะครับคุ้มค่ากับราคาหรือเปล่าครับผม อ่าเดี๋ยวยกออกมาเลยนะฮะ ครับรูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับก็จะมี volume เร่งเพลงนะครับปรับเบสปรับแหลมได้นะครับตัวนี้แล้วก็เร่งไมค์นะครับปรับ Echo ได้ครับผมตัวนี้มีบลูทูธนะครับพร้อมกับ เสียบ ยู เอส บี เอส ดี card ได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นช่อง charger นะครับห้าโวลต์ ดี ซี ห้าโวลต์ตัวนี้ก็ชาร์จเหมือนกันนะครับก็ใช้ได้สองแบบเลยครับผม เดี๋ยวจะมาลองเปิดเครื่องดูนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเชื่อมบลูทูธนะครับ ตัวนี้เปิดเครื่องมามันก็จะเป็นโหมด ยู เอส บี อยู่แล้วนะครับวิธีการเชื่อมบลูทูธก็ไม่ยากเนาะตัวนี้ ไปที่โทรศัพท์ของเราครับ แล้วก็ไปที่ตั้งค่านะครับ ไปที่บลูทูธครับติ๊กเลย จากนั้นนะครับเครื่องจะทำการค้นหาบลูทูธนะครับก็จะขึ้นมาเป็น บี ที Speaker นะครับเราติ๊กจับคู่ได้เลยครับแค่นี้ครับ ตัว บี ที Speaker ก็จะขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับขึ้นไว้เชื่อมต่อแล้วแค่นี้เราก็เปิดเพลงได้แล้วครับ ครับเดี๋ยวเราจะลองเร่งเสียงดูนะฮะ โอ้โห ตัวนี้นะครับเบสดีมากนะครับ หลังจากที่เราเชื่อมต่อบลูทูธเสร็จสับแล้วนะครับจากนั้นเราก็ไปที่ YouTube ครับเพื่อค้นหาเพลงที่ต้องการนะครับต้องการฟังแล้วเราก็เปิดได้เลยครับจากนั้นนะครับให้ลูกค้ามาเร่งเสียงที่ตัวนี้ฮะ ตัวนี้จะเป็นปรับเบสนะครับตัวนี้จะเป็นปรับแหลม โอ้โหพลังเสียงของเขานั้นสุดยอดจริงๆครับตัวนี้เบสลั่นๆเลยครับ